พ้นความแก่ไปไม่ได้ คล้ายๆพวกเราที่เป็นหนุ่มสาว ก็จะหลงในความเป็นหนุ่มของตัวเอง หลงในหน้าที่การงาน หลงในสุขภาพของตัวเอง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า พวกท่านทั้งหลายให้คิดไว้ในใจของตนเองเสมอว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ให้เรานึกคิดไว้อยู่ อันนี้ก็จะทำให้จิตใจของเราไม่หลง เราจะเตรียมพร้อมยังไง ในขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ย เราจะเสาะแสวงหาคุณงามความดีอย่างไร เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ คนเราต้องตายเป็นธรรมดา เกิดมาแล้วก็ต้องตาย แล้วก็ ต่อไปอีกพวกท่านทั้งหลาย จะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงอีก ในเมื่อพวกท่านถึงจะเสาะแสวงหาเงินคำทรัพย์สมบัติเพชรนิลจินดา สร้างบ้านหรูหราโอ่อ่าขนาดไหน ถึงจะมีภรรยาสามีลูกเต้าเหลาหลานน่ารักน่าพอใจขนาดไหน แต่อีกสักวันหนึ่ง พวกท่านจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ต้องทำใจเอาไว้ ท่านให้เตือนพวกเราอีกเหมือนกัน จากนั้นเมื่อพลัดพรากไปแล้ว เราจะต้องได้รับกรรมคือการกระทำของเรา เมื่อเราทำกรรมอันไหนไว้ เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ถ้าเราทำกรรมดี ผลบุญกุศลก็จะเข้ามาสู่จิตใจของเรา ถ้าเราทำกรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะเข้าสู่จิตใจของเรา เพราะนั้น ต้องใช้ปัญญาสัมมาทิฏฐิ จากนั้นประกอบคุณงามความดีเนอะ อย่าตั้งอยู่ในความประมาท มีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา จะต้องพลัด